ช่องนาคาเล่าเรื่อง ยินดีนำเสนอ พระคาถาขุนแผนสะกดจิต
วิชาขุนแผนสายสะกดจิต ของโบราณที่ว่ากันว่า เพียงสวดจบเดียวกำลังใจคนก็หวั่นไหว คาถานี้ไม่ใช่ของเล่น แต่เป็นคาถาเก่าแก่ที่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดต่อๆกันมา ใครได้ลองใช้เป็นต้องเล่าขานถึงอานุภาพ
วันนี้ช่องนาคาเล่าเรื่องจะพาทุกท่านมารู้จักคาถาขุนแผนสะกดจิต ของจริงจากตำราโบราณ พร้อมวิธีใช้และเรื่องเล่าที่เห็นผลจริง ถ้าท่านพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยครับ
จุดประสงค์ของพระคาถาขุนแผนสะกดจิต คาถานี้ใช้สะกดใจคนให้คิดถึงเราเกิดความเมตตา หรือน้อมน้าวให้รักใคร่เอ็นดู เหมาะทั้งกับคนรักที่หมายปอง และผู้ใหญ่ที่ต้องการให้เมตตา สนับสนุนหรืออุปถัมภ์
วิธีบูชาครูก่อนใช้คาถา สายวิชาขุนแผนมักถือครูอย่างเคร่งครัด การบูชาครูจึงสำคัญ
หนึ่ง จุดธูปสามดอกหันหน้าไปทางทิศตะวันออก สอง ตั้งจิตกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอบูชาครูบาอาจารย์ ครูพระคาถา ครูบาเฒ่าผู้ถ่ายทอด ขอให้คาถานี้สำเร็จผลแก่ข้าพเจ้า สาม กราบสามครั้ง แล้วจึงเริ่มสวดคาถา
วิธีใช้โดยละเอียด หนึ่ง ก่อนสวดคาถา ตั้งจิตให้สงบ นั่งสมาธิสัก สามถึงห้า นาที ระลึกถึงครูบาอาจารย์ ผู้ถ่ายทอดวิชา และตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้คาถานี้สำเร็จผล ไม่เกิดโทษแก่ตนและผู้อื่น
สอง จำนวนการสวด สวดสามจบ ถ้าต้องการใช้แบบเร่งด่วน เช่น เจอหน้าคนรักทันที สวดเจ็ดจบ ใช้เมื่อต้องการให้เกิดผลยาวนานขึ้น สวดเก้าจบ ใช้ก่อนออกเดินทางไปพบคนสำคัญ หรือในโอกาสใหญ่
สาม วิธีปฏิบัติ ท่องในใจพร้อมกำหนดภาพหน้าคนที่ต้องการให้คิดถึง หรือเป่าลงในน้ำแล้วให้เขาดื่ม บางตำราจะท่องพร้อมเป่าลมเบาๆ ไปทางที่อยู่ของบุคคลนั้น
เคล็ดลับเสริมแรงคาถา ควรรักษาศีลโดยเฉพาะศีลข้อหนึ่งและสี่ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่พูดเท็จ เพื่อให้คาถามีอานุภาพสูง หมั่นทำบุญอุทิศให้ครูบาอาจารย์และเจ้าของวิชา สวดภาวนาคาถาทุกวัน แม้ไม่ใช่เวลาจะใช้งาน เพื่อให้คาถาติดตัวทำงานไวขึ้น เมื่อถึงคราวจำเป็น
ประสบการณ์เล่าขานที่ใช้เห็นผลจริง พร้อมบทพระคาถา
คาถานี้มีบทดังนี้ โอม นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ สะพุทธะ สะธัมมะ สังฆะพุทธังสะกด ธัมมังสะกด สังฆังสะกด สะกดจิตนึกถึงเราเถิด
ว่ากันว่าคาถานี้ใช้เพื่อสะกดใจให้คนรัก คนหมายปอง หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา เกิดเมตตาคิดถึงเราเป็นพิเศษ
วิธีใช้ง่ายๆ แต่ต้องทำด้วยใจตั้งมั่น ก่อนออกไปหาคนรัก หรือคนที่อยากให้เมตตา ให้นั่งสงบจิต บูชาครูด้วยธูปสามดอก กราบระลึกถึงครูบาอาจารย์ แล้วสวดคาถานี้สามจบ เจ็ดจบ หรือเก้าจบ กำหนดภาพคนที่ต้องการให้คิดถึงอยู่ในใจ บางสายโบราณนิยมเป่าลงไปในน้ำแล้วให้อีกฝ่ายดื่ม ผลลัพธ์จะทำให้จิตใจเขาอ่อนลง คิดถึงเราโดยไม่รู้ตัว
เล่ากันว่ามีชายหนุ่มเมืองสุพรรณมาก่อนรักใคร่หญิงสาวคนหนึ่ง แต่ฝ่ายหญิงไม่เคยชายตามอง เขาจึงสวดคาถานี้เก้าจบตั้งแต่ในบ้านกำหนดจิตให้นางคิดถึงตน พอไปถึงบ้านหญิงสาว วันนั้นกลับตรงกันข้าม หญิงสาวรีบออกมาต้อนรับ ยิ้มแย้มเป็นพิเศษ ยอมพูดคุย และในที่สุดก็ลงเอยแต่งงานกันจริง ๆ นี่คือคาถาขุนแผนสะกดจิต วิชาของจริงสายโบราณที่ยังเล่าขานถึงทุกวันนี้ ถ้าท่านอยากฟังเรื่องคาถา วิชาอาคมโบราณ และตำนานขลังๆแบบนี้ต่อไป กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้ แล้วมาตามฟังความลับสายเวทที่ไม่เคยได้ยินที่ไหน นาคาเล่าเรื่องจะนำมาเล่าให้ฟังทุกคืน หากคุณมีแนวคิด หรือเรื่องราวอาถรรพ์ที่น่าสนใจ อยากให้เรานำเสนอ สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกับเราได้เลย และคะแนนคลิปนี้ คุณให้คนละกี่ของขวัญดีครับ